สวัสดีครับ ผมนัทจาก The Money Lab และนี่คือรายการ The Consultant รายการนี้เราจะเอาเคสจริงจากประสบการณ์นะครับของที่ปรึกษาทางการเงินมาเล่าให้คุณฟัง มาดูกันว่าอะไรจะทำให้คุณพัง และทำยังไงให้กลับมาปังนะครับวันนี้ผมอยากจะชวนคุยเคสหนึ่งที่เจ้าของกิจการเจอเยอะมาก คือธุรกิจโอเคนะมียอดขายนะครับเงินหมุนได้แต่พอไปขอวงเงินเพิ่มนะธนาคารบอกอย่างเดียวว่า ขออนุมัติเพิ่มไม่ได้ครับ DSCR ไม่ถึงเกณฑ์ทั้งที่ปัญหาเนี่ย มันไม่น่าจะอยู่ที่ธุรกิจอย่างเดียวนะโครงสร้างวงเงินนะที่ธนาคารให้มาเองบางทีก็สร้างปัญหานะครับให้กับการขอวงเงินเองนะครับโดยเฉพาะเวลาที่ธนาคารเนี่ยจัดวงเงินประเภท เป็นพวกเงินกู้ระยะยาวนะครับหรือพวก term loan ก้อนใหญ่ๆนะครับทำให้ภาระเงินต้นต่อปีเนี่ยมันเยอะนะ พอเจอภาระเงินต้นต่อปีปุ๊บ DSCR ที่ธนาคารชอบใช้นะก็ตกลงทันทีครับเดี๋ยว EP นี้เราจะมาเล่าเคสจริงนะครับที่เราเข้าไปช่วยลูกค้าปรับจาก term loan ให้กลายเป็นวงเงินหมุนเวียน ประเภท PN นะสุดท้าย DSCR ดีขึ้นธนาคารอนุมัติวงเงินเพิ่มขึ้นนะครับก็ไม่ใช้เวทมนต์อะไรเลยนะครับใช้แค่ตรรกะทางการเงินล้วนๆ ก่อนเล่าเคสจริงนะครับผมขอปูพื้นคำว่า EBITDA กับ DSCR ให้ชัดๆก่อน นะครับแล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไม DSCR เนี่ยต่ำกว่า หนึ่งจุดสองห้า เท่าเนี่ยทำไมธนาคารถึงไม่อยากอนุมัติอะไรให้คุณเลย เวลาเราไปคุยกับธนาคารนะครับมักจะได้ยินคำพวกนี้บ่อยมากคำว่า EBITDA DSCR leverage และหลายๆคนก็พยักหน้าไปก่อนนะทิ้งทั้งที่ในใจเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรอะรู้แต่ว่าไม่สวยคือไม่ผ่านนะงั้นผมขออธิบายแทนภาษาคนทำธุรกิจนะไม่ใช่ภาษาตำรานะครับอย่างแรกครับ EBITDA ย่อมาจาก earning before interest นะครับดอกเบี้ยกำไรจาก กิจการนะครับก่อนดอกเบี้ย tax คือภาษีนะครับ depreciation คือค่าเสื่อม amortization คือค่าตัดจำหน่ายนะครับภาษาง่ายๆนะครับจริงๆ คือกำไรจากการดำเนินงาน ก่อนหักดอกเบี้ย ภาษีค่าเสื่อมราคานะครับเวลาแบงค์ดูนะครับว่าบริษัทคุณสร้างเงินสดจากธุรกิจได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเขามักเริ่มจาก EBITDA เนี่ยแหละฮะแล้วก็ปรับตัวเลขนิดหน่อยนะเพื่อให้มันสะท้อนเงินสดจากการดำเนินงานจริงๆ ทีนี้เรามาพูดถึงตัวหลักของวันนี้นะครับ DSCR Debt Service Coverage Ratio อันนี้พระเอกของเราครับคำนี้สำคัญมาก เพราะเวลาแบงก์อนุมัติสินเชื่อเนี่ยเขาจะเอา DSCR เนี่ยมันเป็นตัวตัดสินใจด่านใหญ่เลย พูดง่ายๆ DSCR นะครับคือเงินสดจากการดำเนินงาน หารด้วยดอกเบี้ย และเงินต้นที่ต้องจ่ายในปีนั้น แปลเป็นภาษาคนนะฮะคือธุรกิจของคุณเนี่ยทำเงินสดได้กี่เท่านะครับของภาระหนี้ที่ต้องจ่ายในปีนั้นนะทั้งดอกเบี้ยและเงินต้นรวมกันนะเกณฑ์ที่ธนาคารชอบใช้บ่อยๆ คือประมาณ หนึ่งจุดสองห้า เท่าทำไมอ่ะทำไมต้อง หนึ่งจุดสองห้า เท่า เกินหนึ่งก็น่าจะดีแล้วถูกไหมครับ จริงๆในสายตาแบงค์นะเขาอยากเห็นว่าคุณเนี่ยมีเงินสดจากการดำเนินงานเนี่ย มากกว่าภาระหนี้อย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเพื่อใช้เป็น buffer นะเวลามีอะไรเกิดผิดพลาดขึ้นมาในเชิงธุรกิจหรืออะไรก็ตามเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยยังมี buffer นะยังมีสำรองไว้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังชำระหนี้ได้ว่างั้นแหละนะดังนั้น DSCR ถ้าต่ำกว่า หนึ่ง เท่าเนี่ยแปลว่าธุรกิจของคุณเนี่ยยังทำเงินสดไม่พอไม่พอจ่ายหนี้เลย แต่ถ้าจะให้สบายใจให้ธนาคารสบายใจเนี่ย DSCR เนี่ยจะต้อง สูงกว่า หนึ่งจุดสองห้า เท่านะฮะซึ่งเวลาเราไปขอวงเงินเพิ่มกับธนาคารนะครับ ส่วนใหญ่นะ เวลาขอเรื่องนี้ธนาคารจะ พูดตลอดเลย ขอเพิ่มไม่ได้นะครับ DSCR ไม่ถึงเกณฑ์ เกณฑ์ของเขาส่วนใหญ่ก็คือ หนึ่งจุดสองห้า เท่านี่แหละครับ ซึ่งมันน่าเจ็บใจถูกไหมเพราะว่าบางทีปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจเรานะแต่มันอยู่ที่วิธีจัดโครงสร้างวงเงินมากกว่านะทีนี้ผมจะเล่าเคสจริงเคสหนึ่งที่เราเจอเพื่อเห็นภาพชัดๆเลยว่า Term Loan เนี่ยมันทำให้ DSCR แย่ยังไงนะ ลูกค้ารายนี้นะธุรกิจจริงๆไม่ได้แย่เลย ยอดขายเนี่ยโตต่อเนื่องด้วย เงินทุนหมุนเวียนก็มีแหละนะแต่ขอวงเงินมา สอง ปีแล้วยังขอไม่ได้สักที ธนาคารเนี่ยจัดวงเงินให้ตอนแรกนะครับ แปลกมากนะครับเป็นเงินกู้ระยะยาวนะทั้งๆที่ลูกค้าเนี่ยขอวงเงินไปเนี่ยวัตถุประสงค์หลักคือใช้ซื้อสินค้านะครับจากซัพพลายเออร์นะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในระบบแต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยธรรมชาติธุรกิจแบบนี้มันควรจะเป็นเงินทุนประเภทสินเชื่อหมุนเวียนนะหรือ working capital มากกว่า เช่น โอ ดี PN อะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือธนาคารเนี่ยจัดให้เป็นเงินกู้ก้อนใหญ่ไปเลยนะพอเป็น Term Loan ปุ๊บนะครับทุกเดือนเนี่ยบริษัทก็ต้องจ่ายนะ เงินต้นนะครับดอกเบี้ยต้องจ่ายอยู่แล้วนะ ก็ต้องจ่ายเงินต้นตามตารางผ่อน ซึ่งเงินต้นต่อปีนี่แหละฮะที่เป็นตัวถ่วง DSCR กลับกลายไปเป็นตัวถ่วง DSCR ซึ่งธนาคารก็ใช้ DSCR เป็นตัวตัดสินว่าจะให้เงินเพิ่มหรือไม่ให้เงินเพิ่มฮะดูดูดูมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยอย่างจริงไหมบริษัทที่ทำเงินผมยกตัวอย่างเลขตัวเลขนะครับ ง่ายๆให้เห็นสถานการณ์นี้นะครับ ดูกราฟิกนะครับ บริษัททำเงินสดจากการดำเนินงานได้ปีละ สิบแปด ล้าน นะสิบแปด ล้านคือ EBITDA นะเงินดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเนี่ยทั้งปีเนี่ยห้าล้าน นะ เงินต้นเนี่ยที่ต้องจ่ายทั้งปี สิบ ล้านนะ ภาระหนี้รวมต่อปีที่ธนาคารใช้คำนวณ DSCR คือ สิบห้า ล้าน ก็คือเอาดอกเบี้ย ห้า ล้าน บวกด้วยเงินต้น สิบ ล้านเท่ากับ สิบห้า ล้าน นะ DSCR เอาสูตรง่ายๆนะ ดูกราฟิกนะ DSCR เท่ากับ EBITDA เท่ากับสิบ สิบแปด ล้านใช่ไหมในกรณีนี้หารด้วย สิบห้า หารด้วยภาระหนี้ได้เท่ากับ หนึ่งจุดสอง เท่า หนึ่งจุดสอง เท่าไม่ได้แย่นะเกินหนึ่งนะแต่ไม่ถึง หนึ่งจุดสองห้า เท่า ตามที่แบงก์ส่วนใหญ่อยากเห็นนะผลลัพธ์คืออะไร ลูกค้าก็ขอวงเงินเพิ่มนะไม่ได้นะคำตอบที่ลูกค้าได้คือขอเพิ่มไม่ได้นะครับ DSCR ไม่ถึงเกณฑ์ ซึ่งเกณฑ์ที่ว่าเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า เท่า จริงๆ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับหลายๆเท่าเลยเนี่ยโอ้โหธนาคารสบายใจเลยว่าชำระหนี้ได้แน่ๆ จริงๆอ่ะธุรกิจนี้ทำเงินสดได้ไม่เลวนะ ที่ตัวเลขที่เรายกตัวอย่างคือ สิบแปด ล้านเทียบกับหนี้เนี่ยไม่เยอะนะ แต่พอโครงสร้างเนี่ยเงินกู้มันกลายเป็น Term Loan เนี่ยทำให้ภาระเงินต้นเนี่ยมันเยอะ ตัวหารมันใหญ่นะ DSCR มันก็เลยดูแย่ในสายตาธนาคาร สิ่งที่ผมสันนิษฐานเคสนี้เนี่ยคือตอนทำวงเงินตอนแรกนะ คิดว่า RM เอาง่ายนะเลือกอะไรง่ายสุด Term Loan เนี่ยง่ายสุดเลย นะในในโปรแกรมการปล่อยเงินกู้เพราะว่าไม่ต้องคำนวณอะไรเลย เอาตารางเงินกู้มาปุ๊บตีปุ๊บอ้าวผ่อนได้เอาไปเลยนะมันก็กลายเป็นว่า RM ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเอาแบบง่ายๆ แต่อยากให้เข้าใจตรงนี้นะครับ อาร์ เอ็ม ส่วนใหญ่นะครับเป็น Marketing เก่งเรื่องการดูแลลูกค้านะ แต่การวิเคราะห์โครงสร้างนะการวิเคราะห์ธุรกิจลูกค้า การมองเชิงลึก การมอง Impact ต่อ DSCR แล้วไม่ได้เชี่ยวชาญนะทีนี้พอลูกค้ามาคุยกับเราในฐานะที่เราเป็นที่ปรึกษานะเราก็ทำไม่ใช่แค่บอกธนาคารว่า เอ้ย ช่วยหน่อยสิโอ้โหมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ ซึ่งตอนแรกนะครับเรากลับไปดูนะครับ ไปดูเงินของลูกค้านะครับ เส้นทางเงินสดว่าเงินเนี่ยไปอยู่ตรงไหนนะเราพบเลยนะครับว่าเงินส่วนใหญ่เนี่ยถูกใช้ไปในการจ่ายสินค้าให้กับซัพพลายเออร์เกือบทั้งหมดนะธุรกิจในหมุนตามรอบซื้อเลยนะ ซื้อวัตถุดิบผลิตขายเก็บเงิน ง่ายๆอย่างนี้เลยนะธรรมชาติการผลิตอย่างเงี้ยเหมาะมากนะครับเป็นสินเชื่อหมุนเวียน working capital จะเป็น PN ก็ได้ โอ ดี ก็ได้นะฮะก็ใช้ term loan นี่อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ในเคสนี้นะฮะซึ่งผมทำในเคสนี้นะครับหลักๆ สาม ส่วนนะครับ หนึ่ง ขอปรับโครงสร้างวงเงิน term loan เดิมก่อนนะไปขอธนาคารเนี่ยปรับโครงสร้างวงเงินเดิมนะขอปรับให้กลายเป็น PN ซึ่ง PN เนี่ยจ่ายตรงให้กับซัพพลายเออร์ด้วยเพื่อซื้อวัตถุดิบนะธนาคารจะได้สบายใจว่าเงินเนี่ยไม่ได้ออกไปใช้นอกระบบนะธนาคารเนี่ยเปิดเงินกู้ธนาคารเพื่อไปจ่ายซัพพลายเออร์เลยจ่ายตรงเลยนะครับธนาคารเป็นคนจ่ายให้เลยชำระเลยนะครับแล้วก็ทางเขาเนี่ยหลังจากได้ raw material แล้วเอามาผลิตขายถูกไหมแล้วค่อยเอาเงินมาชำระธนาคารอ่า happy ทุกฝ่ายธนาคารก็ได้รับชำระเงินต้นเลยนะครับแล้วก็เบิกใหม่ไปซื้อซื้อของล็อตใหม่นะครับเข้ามาสองนะครับการขอวงเงิน PN เนี่ยเราขอเพิ่มเติมเข้าไปด้วย สิ่งที่เราทำนะก็คือขอแปลงจาก term loan เป็น PN และขอเพิ่มยอด PN เข้าไปด้วยนะเพื่อให้สอดคล้องกับยอดซื้อสินค้าในแต่ละรอบ ซึ่งของเดิมเขาไม่พอไงเขาถึงต้องมาขอ แต่ขอ สอง ปีแล้วธนาคารยังไม่ให้นะฮะสามเราต้องทำการบ้านแทน อาร์ เอ็ม เกือบทั้งหมด ตรงนี้สำคัญมากนะเพราะต่อให้ไอเดียดีนะอธิบายเป็นไม่เป็นไม่รู้แหละ แต่ประเด็นคือต่อให้ อาร์ เอ็ม เขา get นะว่าเราอยากจะทำอย่างเงี้ยเขาไป present อาจจะไม่ผ่านอยู่ดีนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจว่า skill set ในการทำสินเชื่อลักษณะนี้มันอาจจะเป็นคนละ skill set กันไหมนะครับก็เลยเราก็เลยต้องมาวิเคราะห์ตัวเลขให้ละเอียดนะครับทำ cash flow projection คำนวณ DSCR แบบก่อนปรับและหลังปรับเขียน credit paper ทั้งฉบับแบบ copy and paste เลยนะครับเอาเป็นว่าทุกคนอ่านแล้วเข้าใจนะและ อาร์ เอ็ม ไปส่งนะครับพูดง่ายๆคือดีลนี้เนี่ยถ้าปล่อยให้ อาร์ เอ็ม นะครับทำเองทุกอย่างโดยไม่มีคนทำให้เนี่ยผมว่าโอ้โหคงยากนะขอมาสองปีแล้วก็ถ้าเกิดไปขอแบบทื่อๆขอตรงๆเนี่ย DSCR ก็แย่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวสรุปกันด้วยตัวเลขนะครับจะได้เห็นภาพนะครับก่อนปรับโครงสร้างนะครับ DSCR นะครับสูตรคือ สิบแปดหารสิบห้าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง นะครับไม่ถึง หนึ่งจุดสองห้า เท่า ไม่อนุมัติ หลังปรับเป็นวงเงินนะครับ PN นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยน Term Loan เนี่ยไปเป็น PN แล้วนะครับ แล้วก็เพิ่ม PN เข้าไปเนี่ยภาระดอกเบี้ยสูงขึ้น เราคำนวณให้สูงขึ้นเพราะว่าวงเงินมันเพิ่มไงดอกเบี้ยต้องสูงกว่าเดิมแหละแต่เงินต้นไม่มีแล้วนะ ให้ดูกราฟิกนะครับ เงินสดเท่าเดิมนะครับสิบแปดล้านนะครับภาระดอกเบี้ยสูงขึ้นจากห้าล้านเป็นหกล้าน ห้าจากห้าเป็นหกนี่คือ ส่วนของวงเงินที่เพิ่มขึ้นนะครับจะได้กลมๆจะได้เห็นภาพง่าย แต่ไม่มีเงินต้นสิบล้านแล้วนะครับเท่ากับสิบแปดหารหก สิบแปดหารหกเลย นะเท่ากับสามเท่า ไม่ได้ทำอะไรเลย ยอดขายไม่ได้เพิ่ม ทุกอย่างเหมือนเดิม นะครับจะจัดโครงสร้างวงเงินใหม่ให้ตรงกับธรรมชาติของธุรกิจ ตัวเลข DSCR เปลี่ยนเลย นะเปลี่ยนจาก หนึ่งจุดสอง เท่าไปเป็น สาม เท่า พอ DSCR ดีขึ้นเอ้าธนาคารเห็นเอ้าเฮ้ยดีนี่นะโอ้โหกลายเป็นลูกค้าชั้นดีเลยนะครับลดดอกเบี้ยให้อีกนะแล้วก็อนุมัติวงเงินเพิ่ม นะแล้วทำอะไรต่อไปนี้ง่ายแล้วลูกค้ารายนี้กลายเป็นเคสแบบซูเปอร์สตาร์นะของ อาร์ เอ็ม นะแต่เนี้ยผมอยากให้เจ้าของกิจการนะครับจากเคสนี้เลยเป็นบทเรียนนะครับ เก็บไว้เลยนะครับสามเรื่องคำถามที่เจ้าของกิจการถามทุกคนตลอดแบงค์ให้วงเงินเท่าไหร่ ไม่พอคุณต้องถามเพิ่มด้วยว่า ให้วงเงินแบบไหนประเภทไหน Term Loan PN โอ ดี แอล ซี นะเพราะแต่ละอย่างมีหน้าที่ไม่เหมือนกันนะได้วงเงินมาเยอะ DSCR ก็อาจจะแย่แล้วได้ถูกไหมขอวงเงินเพิ่มก็ไม่ได้นะ ข้อสองนะครับ DSCR ต่ำ ไม่ได้แปลว่าธุรกิจคุณแย่บางครั้ง DSCR ของธุรกิจคุณต่ำไม่ได้แปลว่าธุรกิจคุณแย่ แต่มันอาจจะมาจากโครงสร้างนะครับของเงินกู้ที่มันไม่ค่อยตรงนะครับกับ ลักษณะของการทำธุรกิจเท่าไหร่ นะหน้าที่ของที่ปรึกษาที่ดีนะครับคือต้องช่วยแปลภาษาธุรกิจของคุณให้กลายเป็นภาษาธนาคาร ในรูปแบบตัวเลขนะครับแล้วก็ปรับโครงสร้างวงเงินเอาเป็นว่า ลูกค้า happy ธนาคาร happy นะอย่าคาดหวังนะครับว่า อาร์ เอ็ม เนี่ยเขาจะผลักดันทุกอย่างให้คุณสำเร็จได้นะครับ อาร์ เอ็ม หลายคนเก่งเรื่องความสัมพันธ์นะแต่เรื่อง structure deal การทำ provision คำนวณ DSCR นู่นนี่นั่น เขียน credit paper บางคนมันคนละ skill set กันนะบางคนก็ อาจจะเก่ง marketing มากๆนะแต่ถ้าเกิดจะต้องมาทำเรื่อง credit paper ก็อาจจะ ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะมันก็เป็นงานคนละชุดเลยนะอันนี้ถ้าเรามีที่ปรึกษานะครับทางการเงินที่ดีไปไปช่วยดูแบบจริงจังนะ มันก็จะแก้ปัญหาได้นะครับตรงจุดนะครับครั้งเดียวจบนะครับถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้นะฮะ แล้วคุณรู้สึกว่าเอ๊ะบริษัทคุณมีเงินกู้ระยะยาวเยอะหรือเปล่า DSCR ไม่สวยเวลาไปคุยกับธนาคาร หรือธนาคารไม่ค่อยเข้าใจโมเดลธุรกิจคุณเท่าไหร่นะครับผมก็อยากให้คุณเริ่มเช็คสามเรื่องนี้ก่อนนะครับ EBITDA มีเท่าไหร่ ภาระหนี้ต่อปีเนี่ยทั้งดอกเบี้ยเงินต้นรวมกันเท่าไหร่ โครงสร้างวงเงินของคุณตอนนี้เงินกู้เยอะไปไหมนะครับตามเหมือนที่เราคุยกัน มันตรงกับการทำธุรกิจของคุณไหมถ้าคุณเช็คแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเลขมัน ไม่ไม่ใช่แล้วแหละนะครับแล้วแต่แต่ก็ยังไม่รู้จะเริ่มแก้จากตรงไหนนะครับ คุยเองไม่ได้ก็ลองหาที่ปรึกษาทางการเงินนะครับ มาช่วยดำเนินการตรงนี้ดูนะสามารถปรึกษาผมและทีม Quantifin ได้นะครับรายละเอียดการติดต่อนะครับ ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าคุณคิดว่า อี พี นี้นะครับมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เรา แชร์ให้เพื่อนเจ้าของกิจการของคุณที่กำลังเจอ ปัญหาแบบเดียวกันนะครับ เรื่องวงเงินธนาคารนะ และนี่คือนะครับรายการ The Consultant นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ